สวัสดีครับกลับมาพบกับการถ่ายทอดสดในเวลาบ่ายนะครับเราก็จะมาสรุปภาพความเคลื่อนไหวในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาพร้อมกับคาดการณ์แนวโน้มในช่วงบ่ายนะครับว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับวันนี้ผมก็มารับหน้าที่แทนคุณเจริญหนึ่งวันนะครับ ในส่วนของภาพตลาดหุ้นบ้านเราในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาก็มีแนวโน้มที่ค่อนข้าง สดใสนะฮะตัวดัชนีเซ็ตก็มีการปรับตัวขึ้นมาแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกนะฮะตลอดการซื้อขายช่วงเช้าเลยนะฮะปิดตลาดเนี่ยเซ็ตก็บวกอยู่ สิบจุดเจ็ดสอง จุดนะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดห้าห้า จุดนะฮะวันนี้ดูเหมือนว่าจะมีแรงซื้อเข้ามานะครับในส่วนของหุ้นหลายๆกลุ่มอยู่เหมือนกันนะฮะอย่างเช่นหุ้นในกลุ่ม วัสดุก่อสร้างกลุ่มพลังงานรวมไปถึงหุ้นในกลุ่ม ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์บางตัวอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็มีมีแรงซื้อเข้ามาทำให้ดัชนีก็สามารถปรับตัวขึ้นมาได้นะครับในขณะที่สถานการณ์ในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันนี้เนี่ยก็มีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อเข้ามานะฮะเป็นจำนวน ห้าร้อยห้าสิบเก้า รายนะก็ถือว่าเป็นจำนวนตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะฮะ เราเราไม่ได้เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อ ในแต่ละวันเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงขนาดนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ช่วงนี้ก็อย่างที่เราทราบกันนะฮะว่า มันเริ่มมีการกลับมาแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในบ้านเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะตัวเลขมันก็เลยค่อนข้างสูงแล้วช่วงนี้ก็ มีการนะเร่งตรวจนะฮะคนที่มีความเสี่ยงนะฮะ ก็อาจจะทำให้ยังคงมีการพบนะฮะผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสูงขึ้นอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ ต้องจับตาดูปัจจัยนี้อย่างใกล้ชิดนะฮะเพราะว่ามันจะมีผลต่อในเรื่องของบรรยากาศการลงทุนในการในในตลาดหุ้นบ้านเรานะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยดูเหมือนว่าสถานการณ์มันเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะฮะ แต่พอมันกลับมามีการระบาดระลอกใหม่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลนะฮะว่า มันจะส่งผลกระทบต่อในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในบ้านเรานะฮะรวมไปถึงการท่องเที่ยวด้วยนะฮะที่อาจจะได้รับผลกระทบเพราะว่า เราเรากำลังมีแพลนที่จะเปิดประเทศให้นักลงทุนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาตรงนี้ก็อาจจะถูกเลื่อนออกไปนะฮะ ก็แน่นอนถ้าเกิดว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยได้รับผลกระทบมันก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจบ้านเราค่อนข้างเยอะเพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยพึ่งพาการท่องเที่ยวสูงมากๆนะฮะ ตรงนี้ก็แน่นอน ภาพของตลาดก็อาจจะยังปรับตัวขึ้นมาได้ไม่ไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะฮะถึงแม้ว่าภาคเช้าเนี่ยจะปรับตัวขึ้นมาได้ก็ตามแต่ช่วงบ่ายเนี่ยก็มองว่ายังคงต้องระวังอยู่นะฮะเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการซื้อขายวันวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วก็ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะก็จะมีวันทำการแค่สองวันก็คือวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะฮะซึ่งแน่นอนเอ่อ มองว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็น่าที่จะชะลอการซื้อขายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าตลาดก็ยังไม่น่าจะไปไหนไกลจากนี้นะฮะแล้ววันนี้ช่วงบ่ายเองก็อาจจะมีแรงขายออกมาด้วยมีโอกาสที่ SET อาจจะมีการย่อลงมานะเพราะว่านักลงทุนบางส่วนก็อาจจะต้องการลดความเสี่ยงนะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์เพราะฉะนั้นบ่ายนี้ต้องระวังนะฮะดัชนีอาจจะมีการย่อตัวลงมาได้นะฮะมองว่าอย่างนั้นนะครับแนวรับสำหรับ SET เนี่ยมองไว้แถวๆบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับ ในส่วนของช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมานะครับก็จะมีห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีวอลุ่มการซื้อขายเยอะที่สุดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีตัวไหนกันบ้างนะฮะตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวปูนใหญ่นะฮะปูนใหญ่ปิดตลาดครึ่งเช้าไปอยู่ที่สี่ร้อยหกบาทนะฮะบวกขึ้นมาสิบเจ็ดบาทปูนใหญ่เพิ่งขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ไปเมื่อวานนี้นะฮะวันนี้ราคาหุ้นก็ดีดกลับขึ้นมาได้แบบค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยหุ้นของสวัสด์นะฮะสวัสด์ปิดตลาดภาคเช้าอยู่ที่แปดสิบหกบาทนะฮะบวกขึ้นมาสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเดลต้านะฮะเดลต้าวันนี้ก็ขยับขึ้นมานะฮะ ปิดตลาดภาคเช้าอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทบวกหนึ่งบาทนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว เอส ที จี ที นะฮะ เอส ที จี ที วันนี้ก็ มีการปรับตัวขึ้นมาได้ไม่ยังไม่ค่อยเยอะนะฮะล่าสุดอยู่ที่สี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์นะฮะ ติดลบ ยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ตามมาด้วยหุ้นของ คอมเซเว่น นะฮะ คอมเซเว่น ก็วันนี้ปรับตัวขึ้นมาได้นะฮะ ล่าสุดก็อยู่ที่หกสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะฮะก็จะเป็นในส่วนของห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีวอลุ่มซื้อขายเยอะที่สุดในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาส่วน ภาคบ่ายของวันนี้เราก็มีหุ้นนะฮะที่เราแนะนำในเรื่องของการเก็งกำไรนะฮะเอามาฝากกันสองตัวนะฮะตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวอามานะนะฮะอามานะปิดตลาดช่วงภาคเช้าอยู่ที่หกบาทสามสิบนะฮะบวกขึ้นมาสิบห้าสตางค์นะฮะตัวนี้เรามองแนวโน้มก็ยังน่าที่จะมีการปรับตัวขึ้นมาได้นะฮะ ก็ ถ้าเกิดว่าผ่านแนวต้านแถวๆหกบาทห้าสิบเนี่ยก็น่าจะเป็นสัญญาณของการปรับตัวขึ้นต่อนะฮะก็เรามองแนวโน้มก็มีโอกาสนะที่จะขึ้นไปทดสอบที่หกบาทห้าสิบแล้วก็สามารถผ่านขึ้นไปได้นะครับก็ เลยแนะนำให้ซื้อเก็งกำไรนะสำหรับตัวอามานะนะครับ แนวรับอยู่ที่ห้าบาทเก้าสิบแล้วก็ห้าบาทห้าสิบนะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่หกบาทห้าสิบแล้วก็หกบาทเก้าสิบอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัว อาร์ บี เอฟ นะฮะ อาร์ บี เอฟ ปิดตลาดช่วงครึ่งเช้าอยู่ที่ สิบแปดบาทสี่สิบ นะฮะบวกขึ้นมา สามสิบ สตางค์นะฮะก็แนวโน้มก็ถือว่าดีด้วยเช่นเดียวกันนะสำหรับตัว อาร์ บี เอฟ หลังจากที่ราคาสามารถขึ้นมายืนเหนือระดับ สิบแปดบาทยี่สิบ สตางค์ได้ก็น่าจะเป็นโอกาส น่าจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับตัวขึ้นต่อนะสำหรับตัว อาร์ บี เอฟ นะฮะแนวต้านเรามองไว้แถวๆบริเวณ สิบเก้า บาทแล้วก็ สิบเก้าบาทเก้าสิบ ส่วนแนวรับอยู่ที่ สิบแปดบาทยี่สิบ แล้วก็ สิบเจ็ดบาทยี่สิบ นะก็จะเป็นในส่วนของหุ้นสองตัวนะที่เราแนะนำในช่วงบ่ายของวันนี้ให้ซื้อเก็งกำไรได้นะฮะอย่างที่บอกไปบ่ายวันนี้ก็อาจจะต้องระวังนะฮะตลาดอาจจะมีการย่อลงมาจากช่วงครึ่งเช้าได้เพราะว่าอาจจะมีการขายของนักลงทุนออกมาก่อนที่ตลาดจะปิดแล้วก็หยุดยาวในสัปดาห์หน้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังนะฮะ ก็อาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นนะครับส่วนคำถามนะเดี๋ยวเรามาดูกันใน Facebook Fanpage ของเรานะฮะใครมีคำถามก็สามารถส่งเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวจะทยอยตอบไปทีละตัวนะฮะ ตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของตัว Delta นะฮะ Delta วันนี้ติดนะฮะ หนึ่งในห้าหลักทรัพย์ที่มี volume เยอะที่สุดนะฮะในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมา แนวต้านสำคัญสำหรับ Delta เนี่ยอยู่แถวๆบริเวณ สี่ร้อย บาทนะฮะส่วนแนวรับก็ แถวๆบริเวณ สามร้อย ประมาณ สามร้อยหกสิบ แล้วก็ สามร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ก็ก็คิดว่าช่วงสั้นๆเนี่ยอาจจะยัง sideway นะฮะ มีโอกาสที่จะขึ้นไปแถวๆสี่ร้อย บาทได้นะแต่ มองว่ายังไม่น่าจะผ่านแถวๆสี่ร้อย บาทนะฮะ ขึ้นไปชนแล้วอาจจะมีแรงขายทำให้ย่อลงมาได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะพอเข้าไปใกล้ๆสี่ร้อย บาทเนี่ยนะฮะราคาอาจจะมีการย่อลงมาถ้าจะซื้อเนี่ยก็แนะนำให้ให้ซื้อขายแบบเก็งกำไรช่วงสั้นๆไปก่อนนะรอรอย่อลงมาบริเวณแนวรับแล้วค่อยเข้าไปซื้อก็ได้นะฮะแถวๆสามห้าศูนย์ถึงสามหกศูนย์แถวๆนั้นนะฮะซื้อเก็งกำไรแล้วไปทำกำไรแถวๆสี่ร้อย บาทก็น่าจะเป็นในลักษณะของการเก็งกำไรช่วงสั้นๆไปก่อนสำหรับตัวเดลต้านะฮะ แล้วก็จะมี เอส ที จี ที นะฮะวันนี้ เอส ที จี ที แนวโน้มไม่ค่อยดีนะฮะจริงๆไม่ค่อยดีมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะฮะ ราคาก็มีการย่อลงมานะฮะ แนวรับระยะระยะสั้นเนี่ยอยู่แถวๆบริเวณแถวๆบริเวณสี่สิบสามบาทนะฮะก็จะเป็นแนวรับระยะสั้นนะฮะสี่สิบสามถึงประมาณสี่สิบสองบาทห้าสิบนะเป็นเป็นแนวรับระยะสั้นก็แนะนำให้รอซื้อแล้วกันบริเวณแนวรับนะฮะส่วนแนวต้านตอนนี้อยู่ที่บริเวณ สี่สิบประมาณสี่สิบหกบาทห้าสิบถึงสี่สิบเจ็ดบาทนะฮะก็รอรอย่อลงมาก่อนแล้วค่อยซื้อน่าจะปลอดภัยกว่าเพราะว่า สัญญาณจากตัว Slow Stochastic ก็ค่อนข้าง overbought แล้วเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็รอย่อลงลงมานิดนึงนะฮะแล้วตัว เอส ที จี ที มีการเปิด gap เอาไว้ด้วยนะฮะก็รอรอลงมาแถวๆบริเวณสี่ประมาณนี้แหละประมาณ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ บาทผมมองว่าน่าน่าจะค่อยเข้าไปซื้อได้นะฮะน่าสนใจแถวๆนั้นนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว เอ แอล ที นะฮะ เอ แอล ที ก็ตัวนี้ยังค่อนข้าง sideway อยู่นะฮะถ้าดูจากการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยแนวต้านอยู่แถวๆบริเวณประมาณสามบาทห้าสิบส่วนแนวรับก็อยู่ที่แถวๆสองบาทแปดสิบนะฮะแล้วก็สามบาทก็จะเป็นโซนแนวรับนะฮะสามบาทสองบาทแปดสิบเนี่ยเป็นแนวรับก็ทยอยซื้อแล้วกันนะฮะคือถ้าถ้าหลุดลงมาต่ำกว่าสามบาทเนี่ยก็คิดว่าสามารถทยอยซื้อได้นะฮะเราเราไปขายทำกำไรแถวๆบริเวณสามบาทห้าสิบช่วงนี้มันยังแกว่งอยู่ในกรอบ sideway นะแต่รอย่อลงมาสักนิดนึงนะฮะหลุดลงมาต่ำกว่าสามบาทก็เข้าไปซื้อแล้วกันนะฮะ เอ่อแล้วก็จะมีตัวชัยโยนะฮะ ในส่วนของตัวชัยโยก็ยังคงติดแนวต้านแถวๆบริเวณสิบสามบาทนะฮะก็จะเป็นแนวต้านสำคัญเลยนะฮะส่วนแนวรับก็อยู่แถวๆบริเวณสิบสองบาทแล้วก็สิบเอ็ดบาทนะก็จะเป็นโซนแนวรับนะฮะก็เช่นเดียวกันนะฮะรอย่อลงมาแล้วค่อยซื้อดีกว่านะสำหรับตัวชัยโยนะฮะก็ ช่วงสั้นๆที่ยังติดแนวต้านที่สิบสามบาทอยู่ยังยังผ่านไปไม่ได้ก็อาจจะมีการย่อลงมาก่อนแล้วค่อยเข้าไปซื้อแล้วกันนะฮะสำหรับตัวชัยโยนะฮะรอตั้งรับ อีออนนะฮะ ในส่วนของตัว อีออน นะฮะแนวต้านอยู่แถวๆบริเวณสองร้อยห้าสิบบาทส่วนแนวรับก็อยู่แถวๆบริเวณสอง สองร้อยประมาณสองร้อยสิบห้าแล้วก็สองร้อยสิบบาทนะฮะสำหรับตัว อีออน นะฮะช่วงนี้ก็ sideway เหมือนกันนะฮะราคายังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวนะฮะ มากมายนะฮะ ก็รอย่อลงมาแล้วค่อยซื้อนะสำหรับตัว อีออน แล้วก็จะมีตัว เอส ซี ซี นะฮะ ปูนใหญ่นะปูนใหญ่วันนี้ร้อนแรงนะฮะหลังจากขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ไปเมื่อวานนี้ราคาวันนี้ปรับตัวขึ้นมาทันทีเลยนะฮะแนวต้านเนี่ยสำหรับตัว เอส ซี ซี อยู่แถวๆบริเวณ ประมาณสี่ร้อยยี่สิบบาทนะแนวต้านต่อไปสำหรับตัว เอส ซี ซี นะฮะส่วนแนวรับอยู่ที่บริเวณสี่ร้อยบาทแล้วก็สามร้อยเก้าสิบนะครับ แล้วก็จะมี ที พี ไอ Poly นะฮะ ที พี ไอ Poly ก็แนวต้านแถวๆบริเวณสองบาทนะครับแนวรับก็อยู่แถวๆบริเวณบาทแปดสิบถึงบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะฮะ ตัวนี้แนะนำให้รอย่อลงมาก่อนเช่นเดียวกันแล้วค่อยซื้อนะฮะแถวๆบาทเจ็ดสิบห้าถึงบาทแปดสิบนะครับ เอ่อแล้วก็จะมีตัว เอ็ม ที ซี นะฮะ ในส่วนของตัว เอ็ม ที ซี แนวต้านอยู่ที่บริเวณ แถวๆเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบแล้วก็เกือบเกือบเจ็ดสิบสามบาทส่วนแนวรับก็ อยู่แถวๆบริเวณนี่แหละฮะประมาณหกสิบแปดบาทนะก็จะเป็นแนวรับช่วงสั้นๆเนี่ยมองแนวโน้มน่าจะขึ้นไปทดสอบนะแถวๆบริเวณเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบถึงเจ็ดสิบสองบาทได้นะฮะก็มองว่าน่าจะขึ้นต่อนะฮะดูจากสัญญาณทางเทคนิคแล้วสำหรับตัว เอ็ม ที ซี นะฮะก็น่าจะขึ้นนะครับเอ่อแล้วก็จะมี วีคอม นะฮะ เอ่อในส่วนของตัว วีคอม นะแนวรับอยู่แถวๆบริเวณห้าบาทสี่สิบ ถึงห้าบาทสามสิบนะฮะแนวต้านเลยก็อยู่แถวๆหกบาทช่วงนี้แกว่งนะฮะแกว่งแถวๆบริเวณนี้แหละฮะประมาณห้าบาทยี่สิบถึงเกือบเกือบหกบาทแถวๆนั้นนะฮะก็ถ้าย่อลงมาแถวๆห้าบาทยี่สิบ ห้าบาทสามสิบเนี่ยน่าสนใจนะฮะซื้อเก็งกำไรได้ขึ้นไปแถวๆหกบาทก็ขายนะครับ เอ่อแล้วก็ตัว อาร์ ที ฮะ อาร์ ที ก็ แนวต้านแถวๆบริเวณสองบาทเจ็ดสิบนะฮะส่วนแนวรับก็อยู่แถวๆบริเวณสองบาทเอ่อสองบาทห้าสิบแล้วก็ แถวๆสองบาทสามสิบห้านะฮะ ช่วงสั้นๆนี้อาจจะขึ้นไปที่บริเวณสองบาทหกสิบ สองบาทเจ็ดสิบได้นะฮะแต่คิดว่ายังไม่น่าจะผ่านนะฮะก็ อาจจะซื้อเก็งกำไรช่วงสั้นๆนะฮะคิดว่ายังไม่น่าจะเกินสองบาทเจ็ดสิบนะครับสำหรับตัว อาร์ ที นะครับ Ever นะฮะ Ever ก็ แนวต้านแถวๆบริเวณสี่สิบห้าถึงสี่สิบหกสตางค์นะฮะส่วนแนวรับตอนนี้มองไว้แถวๆบริเวณ สามสิบเจ็ดนะฮะแล้วก็สามสิบสตางค์นะสำหรับตัว Ever นะครับ แล้วก็สยามนะ สยามโอ้ตัวนี้กราฟสวยเลยนะฮะแกว่งอยู่ในกรอบขาขึ้นนะฮะ ตัวเส้นค่าเฉลี่ยเรียงตัวในรูปแบบขาขึ้นนะฮะก็มองว่าแนวโน้มก็ยังยังดีอยู่นะฮะ แนวต้านเนี่ยอยู่แถวๆบริเวณสองบาทประมาณสองบาทยี่สิบห้า สองบาทสามสิบนะฮะส่วนแนวรับตอนนี้มองไว้แถวๆบริเวณสองบาทก็ถ้ายังไม่หลุดลงมาต่ำกว่าสองบาทเนี่ยก็มองแนวโน้มยังดีอยู่นะแต่ถ้าหลุดสองบาทเมื่อไหร่อันนี้ต้องต้องขายออกมานะฮะสำหรับตัวสยามนะฮะ เอ ซี อี นะครับ เอ ซี อี ก็ยังค่อนข้างไซด์เวย์นะฮะแนวรับแถวๆสามบาทห้าสิบแนวต้านก็แถวๆบริเวณสี่บาทแล้วก็สี่บาทยี่สิบห้านะฮะช่วงนี้ก็อาจจะไซด์เวย์นิดนึงนะฮะ รอรอย่อลงมาแล้วค่อยซื้อแล้วกันนะฮะแนวต้านแนวรับสำคัญอยู่แถวๆบริเวณสามบาทห้าสิบ นะฮะเดี๋ยวให้ไว้อีกแนวแล้วกันนะฮะแนวรับอีกอีกแนวนึงก็อยู่แถวๆบริเวณสามบาทเจ็ดสิบห้านะฮะก็รอรอย่อลงมาแล้วค่อยซื้อแล้วกันนะฮะ เอ่อแล้วก็จะมี ไอ เอ็น โอกซ์ นะฮะ ไอ เอ็น โอก เนี่ยกราฟสวยเลยนะฮะ แนวต้านอยู่แถวบริเวณหนึ่งบาทถึงหนึ่งบาทห้าสตางค์ส่วนแนวรับก็อยู่แถวบริเวณเก้าสิบแล้วก็แปดสิบห้าสตางค์นะฮะก็จะเป็นในส่วนของแนวรับแล้วก็แนวต้านนะฮะแนวโน้มถือว่ายังดีนะฮะราคายังแกว่งในลักษณะของการยกตัวขึ้นอยู่นะครับ ไอ วี แอล นะฮะ ไอ วี แอล ช่วงนี้ไซด์เวย์นะฮะแนวรับแถวๆบริเวณ สี่สิบสองบาท ประมาณสี่สิบสองบาทสามสิบนะฮะส่วนแนวต้านตอนนี้มองว่าแถวๆบริเวณสี่สิบห้าบาทแล้วก็สี่สิบเจ็ดบาทนะครับก็จะเป็นโซนแนวต้านนะฮะ ก็ ไซด์เวย์เหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็รอซื้อแล้วกันนะแต่แถวบริเวณสี่ประมาณสี่สิบสองบาทห้าสิบแถวๆนั้นนะฮะค่อยเข้าไปซื้อนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัววานะฮะ สำหรับตัววาเนี่ยช่วงนี้ต้องต้องระวังนิดนึงราคา ยังมีการปรับตัวลงอยู่นะฮะ แนวรับแถวๆบริเวณสามบาทยี่สิบแล้วก็สามบาทสิบสตางค์ก็เอาเป็นว่ารอรอย่อลงมาแถวๆสามบาทยี่สิบ สามบาทสิบสตางค์แล้วค่อยซื้อแล้วกันนะฮะสำหรับตัววา โอ อาร์ นะฮะ โอ อาร์ ช่วงนี้เข้าสู่โหมดของการแกว่งตัวออกด้านข้างนะฮะหรือว่าไซด์เวย์นะฮะแนวรับแถวๆบริเวณ แถวๆบริเวณเกือบเกือบสามสิบบาทนะแนวรับส่วนแนวต้านก็ มองไว้แถวๆบริเวณสามสิบเอ็ดบาทห้าสิบแล้วก็ สามสิบสามบาทห้าสิบก็จะเป็นโซนแนวต้านนะฮะก็รอย่อลงมาแล้วกันนะแถวๆเกือบเกือบสามสิบบาทเนี่ยมองว่าน่าสนใจสำหรับตัว โอ อาร์ นะฮะ เอส พี อาร์ ซี นะฮะ ในส่วนของตัว เอส พี อาร์ ซี ก็มีแนวต้านแถวๆบริเวณ เอ่อ สิบประมาณสิบบาทนะฮะแนวต้านสำคัญเลยสิบบาทส่วนตอนรับแนวรับตอนนี้อยู่แถวบริเวณแปดบาทห้าสิบแล้วก็แปดบาทนะครับก็ รอซื้อแล้วกันนะโซนแถวๆแปดบาทถึงแปดบาทห้าสิบนะครับ อิชินะครับ อิชิช่วงนี้ก็อาจจะแผ่วไปนิดนึงนะราคายังไม่ได้มีการปรับตัวขึ้นมา แนวต้านแถวๆบริเวณสิบห้าบาทส่วนแนวรับก็มองไว้แถวๆบริเวณ สิบ สิบสามบาทแล้วก็ แถวๆสิบสามบาทถึงสิบสามบาทห้าสิบนะฮะถ้ายังไม่หลุดสิบสามบาทลงมาซะก่อนก็ถือว่าแนวโน้มยังดีแต่ถ้าหลุดสิบสามบาทอันนี้ต้องระวังนะสำหรับตัวอิชินะครับ ก็ให้จับตาดูที่สิบสามบาทเอาไว้ก่อนแล้วกันถ้ายังไม่หลุดก็ยังมีโอกาสดีดกลับแต่ถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็ต้องต้องถอยออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ตัว ยู วี นะฮะ ยู วี แนวต้านแถวๆบริเวณสี่บาทสิบสองแล้วก็ สี่บาทยี่สิบห้านะฮะส่วนแนวรับก็มองไว้แถวๆบริเวณ แถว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 บริเวณนี้ละสามบาทเก้าสิบนะฮะแล้วก็สามบาทแปดสิบนะครับ เจ อาร์ นะครับ เจ อาร์ ก็แนวรับแถวๆบริเวณแปดบาทยี่สิบแล้วก็แปดบาทนะฮะก็รอย่อลงมาก่อนแล้วกันค่อยซื้อนะสำหรับตัว เจ อาร์ นะครับ Kerry นะฮะ เค อี เอ็กซ์ ช่วงนี้ลดความร้อนแรงลงไปนะฮะสำหรับตัว Kerry แนวรับตอนนี้อยู่ที่บริเวณนี้แหละฮะแถวๆห้าสิบบาทแนวรับแรกแนวรับถัดไปก็แถวๆสี่สิบแปดบาทแถวๆนั้นเลยนะฮะยังไงรอรอย่อลงมาแล้วค่อยซื้อแล้วกันนะฮะคือถ้าลงมาแถวๆสี่สิบแปดบาทเนี่ยมองว่าน่าสนใจนะฮะ สำหรับตัว Kerry นะฮะยังไม่ต้องรีบเข้าไปซื้อนะฮะ เปิ้ลนะฮะ พี แอล อี ก็ สัญญาณฟื้นตัวยังไม่ชัดนะฮะราคาก็ยังมีโอกาสที่จะย่อลงมานะแนวรับแถวๆบริเวณ เจ็ดสิบเจ็ดสตางค์นะฮะแล้วก็เจ็ดสิบสตางค์นะฮะก็รอย่อลงมาก่อนแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้หุ้นกลุ่มรับเหมาอาจจะได้รับผลกระทบนะฮะ ราคาอาจจะมีการย่อลงมาแล้วก็จะมีตัว บี ห้าสอง บี ห้าสอง เนี่ยกราฟถือว่าสวยนะฮะ แนวรับก็อยู่แถวๆบริเวณหกสิบสตางค์แล้วก็ห้าสิบห้าสตางค์ส่วนแนวต้านก็อยู่แถวๆบริเวณหกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสตางค์นะฮะ ก็รอย่อลงมาแล้วกันนะแถวๆห้าสิบห้า ห้าสิบหกสตางค์เนี่ยก็ค่อยค่อยซื้อนะฮะสำหรับตัว บี ห้าสอง นะครับ ให้ให้จุด ตัดขาดทุนเอาไว้แถวๆบริเวณ สี่สิบห้าสตางค์แล้วกันนะถ้าถ้าย่อลงมาแล้วหลุดสี่สิบห้าสตางค์ก็ต้องถอยนะฮะสำหรับตัว บี ห้าสอง เอ โอ ที นะฮะ เอ โอ ที ช่วงนี้ราคาหุ้นก็ยังค่อนข้างแข็งอยู่นะฮะแนวต้านอยู่แถวบริเวณเจ็ดสิบบาทส่วนแนวรับก็อยู่แถวบริเวณหกสิบหกบาทนะฮะแนวรับแรกแนวรับถัดไปก็หกสิบสามบาทถือว่าแข็งนะ เอ โอ ที แม้ว่าจะมีการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่แล้วราคาหุ้นก็ถือว่ายังไม่ได้ลงมาแรงนะฮะยังมีแรงซื้อเข้ามาราคายังปรับตัวขึ้นมาได้ก็รอรอซื้อบริเวณแนวรับแล้วกันนะแต่แถว หกสิบห้าแล้วก็หกสิบสามบาทนะครับ เอส เอ เค นะฮะ เอส เอ เค แนวต้านอยู่แถวๆบริเวณสิบสองบาทนะฮะแนวรับก็อยู่ที่บริเวณสิบเอ็ดบาทแล้วก็สิบบาทเจ็ดสิบนะครับ บี ที เอส นะฮะ บี ที เอส ช่วงนี้ยังไซด์เวย์อยู่นะฮะถ้าถือก็ต้อง ใจเย็นนิดนึงนะฮะราคายังไม่ยังไม่ได้มีสัญญาณของการปรับตัวขึ้นแบบแข็งแกร่งนะฮะแนวรับอยู่ที่บริเวณเก้าบาทส่วนแนวต้านก็อยู่สิบบาทนะฮะแกว่งอยู่ในกรอบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะเก้าถึงสิบบาทก็อาจจะต้องถือไปอีกสักระยะนะฮะสำหรับตัว บี ที เอส ช่วงนี้ยังยังไม่ได้มีแนวโน้มของการปรับตัวขึ้นแบบชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าซื้อแล้วไว้ถ้าซื้อเอาไว้แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องทนนิดนึงนะฮะราคาอาจจะยังไม่ได้มีการปรับตัวขึ้นมาหรืออาจจะขายออกมาก่อนก็ได้ถ้ายังไม่ขาดทุนนะฮะ แล้วไปพิจารณาหุ้นตัวอื่นนะฮะน่าน่าจะ มีโอกาสทำกำไรได้มากกว่านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Tisco นะฮะ ทิสโก้แนวต้านแถวๆบริเวณหนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนแนวรับก็มองเอาไว้แถวๆบริเวณเก้าสิบเจ็ดบาทแล้วก็เก้าสิบห้าบาทแนวโน้มถือว่ายังดีนะสำหรับตัวทิสโก้ก็ยังแกว่งอยู่ในกรอบขาขึ้นนะครับ แต่ระยะสั้นต้องระวังแนวต้านที่ร้อยบาทนะครับถ้ายังผ่านไปไม่ได้อาจจะมีการย่อลงมาก่อนนะครับ แล้วก็จะมีตัวแมคโครนะฮะ ในส่วนของแมคโครก็แกว่งอยู่ในกรอบแถวๆบริเวณสามสิบ สามสิบหกถึงสี่สิบบาทก็รอซื้อแถวๆบริเวณสามสิบหกบาทแล้วกันนะฮะค่อนข้างแข็งนะแถวๆสามสิบหกบาทย่อลงมาแล้วก็ มักจะไม่หลุดมีแรงซื้อเข้ามาแถวๆสามสิบหกบาททำให้ราคามีโอกาสดีดกลับขึ้นไปนะฮะก็รอซื้อที่สามสิบหกบาทแล้วกันแล้วขายทำกำไรเล่นรอบไปแถวๆสี่สิบบาทนะครับ โอสถสภานะครับ โอสถสภาก็แกว่งอยู่ในกรอบนะแถวๆบริเวณสามสิบสองบาทนะฮะถึงประมาณสามสิบ ห้า สามสิบหกบาทแถวๆนั้นนะฮะ ก็ช่วงสั้นๆนี้อาจจะมีการดีดขึ้นมาแต่ปรับตัวขึ้นมายังไม่ค่อยเยอะนะฮะมองว่าอย่างนั้นก็ รอย่อลงมาแล้วกันแถวๆสามสิบสองบาทห้าสิบถึงสามสิบสามบาทค่อยซื้อนะฮะสำหรับตัวโอสถสภา นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเบนะฮะ เบแนวต้านแถวๆบริเวณ สามสิบเก้าบาทส่วนแนวรับตอนนี้อยู่ที่บริเวณสามสิบหกบาทถึงสามสิบสี่บาทห้าสิบนะครับ แล้วก็จะมีสเต็กนะฮะสเต็กช่วงนี้ราคาหุ้นก็อาจจะแผ่วแผ่วลงไปนะฮะ แนวต้านอยู่แถวๆบริเวณสิบห้าบาทสี่สิบแล้วก็แนวต้านหลักเลยอยู่ที่สิบหกบาทส่วนแนวรับเนี่ยอยู่แถวๆบริเวณสิบห้าบาทแล้วก็สิบสี่บาทแปดสิบก็ลองพิจารณาซื้อดูก็ได้นะแต่แถวสิบสี่บาทแปดสิบเนี่ยมองว่า มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้นะถ้าย่อลงมาสิบสี่บาทแปดสิบก็สามารถซื้อแล้วเล่นเล่นรอบไปทำกำไรแถวๆสิบหกบาทนะครับ แล้วก็ Triple I นะฮะ Triple I เอ่อก็แนวต้านแถวๆบริเวณเจ็ดบาทห้าสิบแถวๆนี้พอดีเลยนะฮะก็ก็คิดว่ายังไม่น่าจะผ่านไปได้นะฮะ อาจจะมีย่อลงมาอีกรอบนึงนะฮะรอซื้อแล้วกันแถวๆบริเวณเจ็ดบาทแล้วก็หกบาทแปดสิบก็แกว่งแกว่งอยู่ในกรอบแถวๆนี้นะหกบาทแปดสิบถึงประมาณเจ็ดบาท ห้าสิบนะฮะก็ย่อลงมาแล้วค่อยเข้าไปซื้อนะครับ เอ็กโก้นะครับ ในส่วนของ เอ็กโก้ นะแนวต้านแถวๆหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่วนแนวรับตอนนี้อยู่แถวๆหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทห้าสิบนะครับช่วงนี้ก็ค่อนข้าง sideway เหมือนกันนะฮะรอย่อลงมาแล้วค่อยซื้อนะฮะก็นะแถวๆบริเวณร้อยนี่แหละประมาณร้อย ร้อยเอ่อร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะฮะค่อยๆไปซื้อ นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเมกานะครับ ในส่วนของตัวเมกาแนวรับแถวๆบริเวณ สามสิบสาม ประมาณ สามสิบสาม ห้าสิบ ถึง สามสิบสี่ บาท นะครับส่วนแนวต้านตอนนี้มองว่าแถวๆบริเวณ สามสิบห้าบาทห้าสิบ ถึง สามสิบหก บาทราคายังแกว่งอยู่ในในกรอบขาขาลงนะฮะดูจากสัญญาณทางเทคนิคแล้ว การปรับตัวขึ้นก็ยังไม่ชัดนะฮะก็คิดว่า รอย่อลงมาแล้วค่อยเข้าไปซื้อน่าจะปลอดภัยกว่านะฮะสำหรับตัวเมกานะฮะ ที วี โอ นะฮะ ตัวนี้ sideway นะฮะแนวรับสำคัญเลยตอนนี้อยู่แถวๆบริเวณ สามสิบเอ็ด บาทนะครับส่วนแนวต้านก็อยู่ที่สามสิบสี่ บาทนะแกว่งอยู่ในกรอบแถวๆนี้ละฮะสามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ บาทก็ถ้าสนใจก็ซื้อได้นะแถวๆสามสิบเอ็ด บาทเราเล่นรอบเก็งกำไรเล่นรอบทำกำไรแถวๆบริเวณสามสิบสี่ บาทนะครับ เอ่อแล้วก็จะมีตัว ที ที เอ นะฮะ ที ที เอ แนวรับแถวๆบริเวณเอ่อแถวๆสิบ สิบเอ่อแถวๆนี้ละฮะสิบเอ็ดบาทแปดสิบนะฮะส่วนแนวต้านก็แถวๆบริเวณสิบสามบาทแล้วก็เอ่อสิบสี่บาทห้าสิบนะฮะ ไทยออยล์นะครับ ในส่วนของตัวไทยออยล์ก็แนวรับแถวๆบริเวณสี่สิบห้าบาทแล้วก็ ขออภัยแนวรับแถวๆบริเวณห้าสิบห้าบาทแล้วก็ห้าสิบสองบาทห้าสิบนะครับก็รอย่อลงมาสักหน่อยแล้วกันนะฮะไทยออยล์แถวๆห้าสิบห้าบาทหรือไม่หรือไม่ก็แถวๆห้าสิบสองบาทห้าสิบแล้วค่อยเข้าไปซื้อนะครับน่าจะปลอดภัยกว่านะครับช่วงนี้ราคาหุ้นยังไม่น่าจะไปไหนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว วี แอล นะฮะ วี แอล แนวต้านแถวๆบริเวณสองบาทแปดสิบแล้วก็สามบาทส่วนแนวรับเนี่ยมองว่าแถวๆบริเวณสองบาท สองบาทห้าสิบแล้วก็สองบาท สี่สิบนะครับ ไออ่าแล้วก็ตัว ไอลิงก์อะฮะ ไอลิงก์เนี่ยแนวต้านแถวๆบริเวณห้าบาทห้าสิบส่วนแนวรับมองไว้แถวๆบริเวณ สี่บาทแปดสิบ นะฮะสี่บาทแปดสิบแล้วก็สี่บาทเจ็ดสิบนะครับ เอ่อวานะครับ ในส่วนของตัววาก็แนวรับแถวๆบริเวณสามบาทยี่สิบนะแล้วก็สามบาทนะครับรอรอย่อลงมาก่อนแล้วค่อยซื้อดีกว่านะฮะแถวๆสามบาทสิบ สามบาทยี่สิบนะครับสำหรับวาเอ่อราชบุรีนะฮะ ราชบุรีก็แนวแนวรับแถวๆบริเวณห้าสิบบาทแล้วก็ สี่สิบเก้าบาทส่วนแนวต้านก็แถวๆบริเวณห้าสิบสามบาทห้าสิบถึงห้าสิบสี่บาทช่วงนี้ก็ไซด์เวย์นะฮะรอย่อลงมาก่อนแล้วกันแถวๆห้าสิบหรือไม่ก็สี่สิบแปดบาทห้าสิบนะครับ บิวตี้นะฮะ คำถามค่อนข้างเยอะเลยนะในช่วงบ่ายของวันนี้ แนวต้านแถวๆบริเวณ บาทแปดสิบห้านะฮะก็สัญญาณฟื้นตัวก็ถือว่ายังใช้ได้นะมีโอกาสที่จะขึ้นไปแถวๆบาทแปดสิบห้าบาทเก้าสิบแนวรับแถวๆบริเวณบาทหกสิบห้านะครับ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้นะในช่วงสั้นนะครับ ซี เค นะฮะ ซี เค แนวรับแถวๆบริเวณ สิบหกบาทแปดสิบ แล้วก็ สิบหกบาทห้าสิบ นะรอย่อนะฮะช่วงนี้กลุ่มรับเหมาคิดว่าราคายังไม่น่าจะปรับตัวขึ้นมาได้เยอะรอย่อแล้วกัน สิบหกถึงสิบหกบาทห้าสิบ นะครับ เอ่อ เอ่อ ที แคป นะครับ ที แคป แนวต้าน สามสิบแปด สามสิบแปดบาทห้าสิบ ถึง สามสิบเก้า บาท ส่วนแนวรับแถวๆบริเวณ สามสิบหกบาทห้าสิบ นะครับ ก็รอย่อลงมาแถวๆ สามสิบหกบาทห้าสิบ แล้วกันนะฮะสำหรับตัว ที แคป เอ่อแล้วก็จะมี เอส ที จี ที นะฮะ เอส ที จี ที วันนี้ย่อลงมานะฮะแต่ราคาก็ยังไม่ปรับตัวลงแรงก็แนะนำให้รอรอปรับตัวลงมาก่อนแล้วค่อยซื้อดีกว่าแถวๆ สี่สิบสองบาทห้าสิบ ถึงเกือบเกือบ สี่สิบสาม บาทแล้วค่อยเข้าไปซื้อนะฮะ คิดว่าราคาอาจจะมีย่อลงมาในช่วงสั้นนะครับ แล้วก็ บี ซี เอช นะฮะน่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะฮะ บี ซี เอช ก็ค่อนข้างร้อนแรงนะฮะแนวต้านแถวๆบริเวณนี้เลยฮะ สิบห้าบาทแปดสิบ ถึง สิบหก บาท นะครับก็ถ้าผ่านไปได้เนี่ยก็จะมีแนวต้านถัดไปแถวๆบริเวณนู่นเลยฮะ เกือบเกือบสิบ สิบ แถวๆบริเวณ สิบเจ็ด บาทถึง สิบเจ็ดบาทห้าสิบ เดี๋ยวยังไงบ่ายนี้รอดูแถวๆ สิบหก บาทก่อนแล้วกันนะฮะว่าจะผ่านไปได้ไหมถ้าผ่านได้เนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณของการขึ้นต่อนะฮะแต่ถามสัญญาณทางเทคนิคว่าเป็นยังไงก็ ก็ถือว่าดีนะฮะมองว่าน่าจะน่าจะผ่านไปได้นะแถวๆสิบหก บาทนะครับถ้าผ่านไปได้ก็น่าจะวิ่งต่อเลยนะฮะ โอ้ยังมีคำถามมาอีกนะฮะเอสโซนะฮะขออนุญาตตอบเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะฮะเอสโซแนวรับก็แถวแถวบริเวณ แปดบาทแล้วก็เจ็ดบาทแปดสิบนะยังไงช่วงนี้รอย่อลงมาก่อนแล้วค่อยซื้อนะฮะแถวแถวแปดบาทถึงเจ็ดบาทแปดสิบนะฮะก็เป็นตัวสุดท้ายที่ขออนุญาตตอบในช่วงบ่ายของวันนี้แล้วกันนะเพราะว่าตลาดเปิดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนเวลาสี่โมงเย็นนะฮะก็จะมาสรุปภาพตลาดกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในช่วงท้าย สำหรับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ